สวัสดีครับ ผม KHONG JUE นะฮะ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่อง บุหรี่นะครับผม ผมเป็นคนที่ ดูดบุหรี่มา ตั้งแต่ม.4 นะครับ นับจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 8-9 ปีนะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะเลิกบุหรี่นะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรทำร้ายร่างกายเรามานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็ ผมเนี่ยได้เลิกบุหรี่ไปแล้ว1ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาสูบใหม่ ด้วยอาการเมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำให้ผมกลับมาสูบใหม่ในครั้งนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาจริงนะครับผมให้ทุกคนที่ดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม จะเป็นวันที่ผมเลิกบุหรี่วันแรก แล้วก็ ผมจะอัปเดตและอธิบาย เขาเรียกว่าอะไรเหตุการณ์หรือว่า สถานการณ์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่วันที่เลิกวันแรกนะครับ ไปเรื่อยๆ จน ถ้าได้ประมาณ 2 เดือนก็คงจะ ลาขาดแล้วนะครับ คงจะเลิกบุหรี่ไปยาวๆแล้วนะครับ เพราะว่า ผมเคยเลิกแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็กลับมาสูบใหม่ประมาณเลิกได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็กลับมาสูบใหม่แบบจริงจังนะครับ แล้วก็ รอบนี้ขอพยายามอีกรอบหนึ่งด้วยการที่มีทุกคนนี่แหละเป็นกำลังใจนะครับ ผมฝาก เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอให้เลิกให้ได้สาธุหรือว่าใครที่อยากจะเลิกบุหรี่ อยากจะเลิกบุหรี่จริง ๆ ก็ เลิกไปพร้อมๆกันเลย เลิกไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับผม อาจจะถ่ายคลิปตัวเองลง YouTube บ้างก็ได้ แบบแข่งกันกับผมเลย เบียดทางกันไปเลยว่าเราจะเลิกบุหรี่ได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมหลายๆคนอาจจะสูบบุหรี่แล้วก็ติดบุหรี่มาเป็นเวลานานเหมือนกับผมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คิดว่ามันน่าจะถึงวันที่เราควรจะพอแล้ว ผมคิดว่าผมควรจะพอแล้วแหละเพราะว่ามัน ทำร้ายร่างกายนะมันเป็นอันตรายไม่มีข้อดีเลยนะครับ ข้อดีก็แค่ ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรผ่อนคลายเหรอในบางจังหวะนะครับ แต่ข้อเสียมันเยอะกว่าทุกคนเชื่อผมนะมาเลิกไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับให้วันนี้เป็นวันแรกนะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นวันแรกในการเลิกบุหรี่ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ ยาวๆไป จน2 เดือน 3 เดือนก็ค่อยว่ากันนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดซับให้KHONG JUE ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันไปแล้วก็ เดินไปด้วยกัน ในเส้นทางของการเลิกบุหรี่แล้วเราจะเป็นไอ้หนุ่มสุดเท่กันสักทีไอ้หนุ่มสุดเท่ที่ไม่ดูดบุหรี่อ่ะ ไปด้วยกัน สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ